ก็สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีอุปกรณ์มีเครื่องเสียงมีวิทยุรุ่นหนึ่งนะครับโบราณมากนะครับมานำเสนอทุกท่านนะครับเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นโบราณโบราณเก่าๆนะครับอย่างเช่นวิทยุรุ่นนี้เครื่องนี้ของ Sony นะครับดูรูปทรงนะครับเป็นรุ่น ICF 5500W นะครับรุ่นนี้ก็ผลิตมาหลายปีดีดักนะครับตามข้อมูลก็คือผลิตระหว่างปี 1974 ถึง 1975 นะครับนับจากปีคศ 2024 นี้ไปก็ 50 ปีแล้วนะครับนี่ฮะสภาพภายนอกนะครับเรามาดูนะครับยังไม่รู้ว่าภายในเป็นยังไงใช้ได้ไหมนะครับรุ่นนี้ความพิเศษมันจะ อยู่ที่มันมีความถี่เพิ่มขึ้นมานะครับนอกเหนือจากความถี่ FM AM นะครับนอกเหนือจาก band FM AM ก็คือ band PSB นะครับก็เป็นชื่อย่อของตัวนี้นะครับ Public Service Band นะครับเป็นความถี่ซึ่งสามารถรับฟังความถี่ตั้งแต่ 147 ถึง 174 นะครับคลื่น V นะครับนั่นก็แสดงว่าสามารถรับวอได้นั่นเองนะครับเรามาดูข้างหน้ามันนะครับเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับขาดแต่ตัว volume slide นี่ตัวจับมันหายไปนะครับเนี่ยนี่ครับเขาทำอะไรแปลกกว่าชาวบ้านเขานะครับ Sony เนี่ยจะให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับเสาอากาศตัวนี้เด้งขึ้นได้นะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับมันเด้งขึ้นมาได้นะครับนี่ครับแล้วก็ดึงมาให้ยาวเลยครับนี่เมื่อเราไม่ใช้งานแล้วก็กดลงไปนะครับ มันก็จะ กลับลงไปอย่างนี้นะครับเป็นไงล่ะครับ50 ปีที่แล้วไฮเทคไหมครับนี่ครับดูข้างบนก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ power ปิดเปิดนะครับนี่ครับ on off นะครับนี่ก็เป็นตั้งเวลาได้ด้วยนะครับเนี่ยตั้งเวลาปิดเครื่องนี้ได้ถึง60 นาทีเลยนะครับเนี่ยใช้วิธีหมุนเอาแบบนี้นะครับระบบกลไกภายในก็น่าจะเป็นระบบลานนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นไงล่ะครับนี่ฮะตัวนี้ก็ปุ่ม squelch นะครับ squelch นี่ก็เป็นตัวที่จะรับสัญญาณอ่อนๆจากไกลๆได้นะครับสัญญาณวิทยุที่มาอ่อนๆนะครับของไอ้คลื่นตัว PSB นี่นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ AFC นะครับ control ความถี่นะครับเนี่ย AFC นะครับนี่คือปุ่มใช้งานข้างบนนะครับข้างหน้าก็เนี่ยปุ่มนี้ก็loudness นะครับเพิ่มทุ้มนะครับแล้วก็ปุ่มกดไฟหน้าจอนะครับก็ตัวนี้ก็เป็น volume เบสแหลมนะครับอันนี้ก็ volume control เสียงนะครับนี่ก็ตัว time set นะครับว่าให้รู้ว่าตัวนี้เราตั้งเวลาไว้ที่กี่นาทีนะครับตรงนี้แล้วก็หน้าปัดคลื่นวิทยุนะครับก็หมุนวิธีนี้นะครับ Sony เขาจะทำให้เหมือนชาวบ้านเขานะครับหน้าจอหมุนเอานะครับไม่ใช่ว่าเข็มหมุนเหมือนยี่ห้ออื่นเขาอันนี้ก็จะเป็น tuning กับแบตเตอรี่นะครับเป็นตัวเช็คว่าแบตเราเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็ความแรงของสัญญาณวิทยุต่างๆนะครับข้างหน้านะครับดูข้างๆด้านนี้นะครับสายสะพายผมไม่มีนะครับเนี่ยต้องไปหาอย่างอื่นมาแทนตัวนี้ก็ตัวหมุนหาคลื่นนะครับตัวนี้ก็เลือก band นะครับว่าจะเป็น PSB AM FM นะครับตัวนี้ band selector ส่วนเจ้าฝานี้ตัวแงะดูก่อนนะครับข้างที่จะแงะยากนะไม่เคยแงะเลยนะครับเนี่ย ยังไม่รู้ว่ามันใช้งานได้ไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้เขาเขียนว่า earphone pocket นะครับก็น่าจะเป็นช่องใส่หูฟังนั่นนะครับเวลาเรามีหูฟังเราก็เก็บตรงนี้ได้นะครับนี่ออกแบบมาได้เยี่ยมมากนะครับดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะมีต่อแบตเตอรี่ภายนอกได้นะครับนี่ครับ power in DC 4.5 โวลต์ตัวนี้ใช้ถ่าน3ก้อนนะครับ 4.5 โวลต์รูนี้ก็จะเป็นรูหูฟังนะครับสัญลักษณ์นะครับตัวนี้เป็นรูปสัญลักษณ์เทปผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยแล้วก็มี aux in ด้วยนะครับตัวนี้สามารถต่อสัญญาณจากภายนอกเข้าไปได้นะครับแล้วก็ MPX out นะครับ Multiplex out นะครับตัวนี้เป็นช่องทาง สื่อสารข้างนอกนะครับนี่ตัวนี้ Multiplex out นี่ครับแล้วก็ DC out นะครับก็เป็นช่องที่จ่ายไฟไปข้างนอกนะครับ DC out นะครับ ดูด้านใต้นะครับดูด้านใต้ในช่องใส่ถ่านนะครับ แกะยากนะครับ นี่ครับใช้ถ่านขนาดกลางนะครับเนี่ย3ก้อนนะครับเนี่ยกรอบหมดแล้วครับทุกท่านดูสนิมเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะยัง สามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับก็ต้องเปิดมาดูข้างในมันนะครับข้างหลังนี่ก็ จุดต่อเสาอากาศข้างนอกนะครับตรงนี้นะครับทีนี้เราจะมาเปิดดูนะครับว่าข้างในมันเป็นอะไรยังไงนะครับได้มาก็ ยังไม่เคยเปิดดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมเนี่ย ดูก่อน มาดูข้างในนะครับ แกะออกมาแล้วเรามาดูข้างในเป็นยังไงนะครับ โอ้โห โอ้โห เขอะเลยครับ กรอบมากครับเสียงดังกรอบเลย เต็มไปด้วยสนิมครับโอ้โห สนิมทั้งนั้นเลยครับ ต้องลองเอา ไฟจ่ายเข้าไปดูนะครับว่ามันจะยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ อันดับแรกต้องเคลียร์สนิมนี่ก่อนนะครับ ทดลองจ่ายไฟ 4.5 โวลต์ดูนะครับว่ามันจะ ติดไหมนะครับ กดดูไฟก่อนนะติดไหม ไฟไม่ติดนะครับ โอ้มีเสียงแล้วครับ โอ้มีเสียงอย่างนี้ค่อยใจชื้นหน่อยนะครับ แสดงว่าภาคขยายยังใช้ได้นะครับ อ๋อติดแล้วครับ โอ้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ โอ้ใช้ได้ครับ ขึ้นเองครับ ขึ้นเอง มาแล้วเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาแล้ว ไฟไม่ติด อันนี้คลื่น PSB นะครับ